สนับสนุนโดย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา อิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ตามรักเมืองไทยจากเซเว่นอีเลฟเว่น
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ ผมอาร์ตี้ครับ
เฮ้ย ของเขาชื่อเขา
อ๋ออ๋อนี่อาร์ตี้ครับผมท็อปครับ
ครับ อาร์ตี้ครับ
อยู่กับตามไปดู Movie Trip นะครับทริปสนุกสนุกที่ภาพยนตร์ชวนให้เราเดินทาง
ครับผม ตามไปดูทุกเรื่องราวที่น่าสนใจครับ
อ่า
เห็นวันนี้พี่ท็อปบอกว่ามีอะไรจะให้คุณผู้ชมได้ดู เห็นภูมิใจนักภูมิใจหนาเลยอะ
ก็ไม่อะ
ฮะ
ไม่อะ
ไม่ไม่มี
ไม่ธรรมดาวันนี้วันนี้ไม่ธรรมดา
อ้าวแน่แน่โอ้มีมุกไม่มีมุก
เอ อ
ไม่ธรรมดาจริงๆเขาคนนี้
ตีตีชอบอะไรที่แบบตุ้มตุ้มกระแทกตาป่ะทะทะลุจออ่ะทะลุจอ
โอ้ย ขอให้บอกผมเลย ผมเคยดูหนังเรื่องหนึ่งพี่ ปีรัญญาทรีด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 ีมากเลยนะอะไรที่มันเต็มตาทะลุจอนี่ขอให้บอกผมเลยโห
ดีดี ดี อ่ะชอบเลยดิชอบเลย
โอ้ย ชอบดิเอาไม่คิดเหรอ
ฮะ
อย่าบอกนะว่าไม่คิด พี่ก็ต้องคิดแหละ
ชอบพี่ก็ชอบเหมือนกัน่
แน ไม่ธรรมดาบอกแล้ววันนี้
เออแต่หนังไทยเนี่ยมันก็แบบ ก็ทำเริ่มเริ่มทำกันแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ผมว่าเหมือนมันเป็นกระแสอ่ะอืม
เช่นแบบ อ่าแม่นาค สาม ดี
อ่า
เรื่อง สี่ศูนย์เจ็ด เที่ยวบินผี
อ๋อที่พี่มาชาเล่น
อ่า อ่าเป็น สาม ดีเหมือนกันของคนไทยแต่เมื่อกี้ที่เราพูดไปเนี่ยมันเป็นหนังเรื่องแนวสามมิติ
อ๋อ อ๋อ ครับ ฮะ
แต่ที่พี่จะพูดถึงเนี่ย
ครับ
มันเป็นหนังเรื่องแนวพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์
ที่แบบสมจริงมีชีวิตเลย
โหเหมือนในเรื่องนี้เลย Night at the Museum
อ่าใช่ใน
อ้าวบาเทงบะโอ้โห
At the Museum
คืนมหัศจรรย์พิพิธภัณฑ์มันทะลุโลกเลยนะ
มันทะลุโลก
โหพี่ทอปพี่บอกนะว่าพี่จะพาผมไปที่พิพิธภัณฑ์ที่ตกดึกแล้วเนี่ย จะมีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เคลื่อนไหวได้เหมือนมนุษย์
<laughs> เพอเจอร์ไปวะตี้เพอเจอร์เปล่ามันจะมีได้ที่ไหน
โห ไม่ได้ โหพี่ท็อปไม่มีเหรอ
ไม่มี
แล้ว พี่จะพูดทำไมวะเนี่ยพี่ต้องขายฝันว่ะโห
ก็วันนี้นะครับ
วัยรุ่นเซ็งอ่ะ
ผมจะพาคนที่ชอบทั้งสองประเภทไม่ว่าจะเป็น
ฮะ
อะไรเกี่ยวกับสามมิติอะไรเว้าๆนูนๆ
โอ้ว่ะ
เต็มเต็มตาอ่าแล้วก็คนที่หลงใหลเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์อย่างเช่น Night at the Museum นะครับ
อ๋อ
พลาดไม่ได้พลาดพลาดไม่ได้
พลาดพลาดเอออันนี้เขาเรียกว่าพิง
พลาดไม่ได้ครับผม พิง
อืมลำมะเพิง <laughs> ไม่เกี่ยวแต่แสดงว่าที่ไปนี่คือมีสัตว์โลกแน่นอน
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ มี
ไดโนเสาร์
มี
แต่ว่าผมได้เจอเจ้าทีเล็กอะดิ
ใช่ เจอแน่นอนเจอแน่นอน
อ๋อ เทพต่างๆในนิยาย
มี
โบราณสถาน
มีอยู่แล้วมี
และที่สำคัญผู้หญิงเปลือย
อันนี้อันนี้ส่วนตัวแล้วปะ
อ้าว
ส่วนตัวแล้วเหรอ
แต่แต่ปกติเนี่ยในพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันก็ต้องมีพวกรูปปั้นที่เป็นแบบสรีระอย่างนี้อยู่แล้วนะพี่ท็อป
ก็ก็มีอยู่แล้ว ก็ทำไมอ่ะ ก็มี
ก็คือไปแล้วผมได้เจอใช่ไหม
เจอแน่นอน
โหแค่นี้ก็น่าไปแล้วนะแต่สงสัยว่าถ้าเกิดเราไปเนี่ยเราจะต้องใส่แว่นดูหรือเปล่าเฮ้ยเขาจะว่าเราบ้าหรือเปล่าใส่แว่นเดินดูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อันนี้ที่นี่ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เข้าไปปุ๊บเห็นปั๊บเลยแบบเป็นมิติออกมาเป็นสามมิติเลยแต่แต่เป็นพิพิธภัณฑ์ภาพวาดนะ
ตาเปล่าเลย ภาพวาดเหรอภาพวาดไม่ต้องใส่แว่นและไอ้ที่พี่บอกเนี่ยเป็นภาพวาดเนี่ยพิพิธภัณฑ์เนี่ยอยู่ที่ไหนอ่ะ
อ่า นี่ครับ ที่ชลบุรีใกล้ๆนี่เองชื่อพิพิธภัณฑ์
ชลบุรี
Art in Paradise
พัทยา
พัทยาใช่
เอ้าพูดงี้ก็ไปเลยดีกว่าพี่พัทยาลุยเลยใกล้ๆเลยไปเลยเออ
ไปเลยไหม ใกล้ๆนี่เองโอ้
She says she's no good with words, but I'm worse. But started out a joke of a romantic start.
อาร์ตี้ครับ
อ่ะ
ถ้าไปพัทยาชลบุรีเนี่ย ตี้นึกถึงอะไร
ทะเลดิพี่ท็อปทะเลพัทยาเนี่ยใกล้กรุงเทพที่สุดแล้วถ้าไม่นับสวนสยามนะ
สวนสยามนี่แต่ว่าถ้าเป็นพี่นะ นี่เลยชลบุรี เอฟ ซี
โอ้โห
อร่อยมากคล้ายๆ เค เอฟ ซี
นั่นมันทีมฟุตบอล
อ๋อรอรอรออ่า
ใช่ โอ้แต่แถวเนี้ยผมไม่ค่อยถนัดอ่ะถ้าเป็นบ้านเกิดที่ขอนแก่นบ้านผมนะโอ้โหขอให้บอกรู้จักทุกซอกทุกมุมเลยอ่ะ
เอ้างั้นไปขอนแก่นเลยปะล่ะ
เฮ้ย ใจเย็นพี่ บิวผมมาสักขนาดนี้แล้ว ยิง ขอไปพัทยาก่อนได้ไหมไปดูอะไรสามมิติที่ไม่ต้องใส่แว่นนะนะ
ไปดูเลยไป
พัทยานะ
ไปไปพัทยา
เออไปเลยนะ
จัดไปจัดไป เฮ้ยตี้นี่อะไรเนี่ย
อาหาร
เยอะไปป่ะเนี่ย
โอ้หิวข้าวพัทยาไกลเดินทางอ่ะ
เมื่อกี้บอกว่าทะเลพัทยามันใกล้ไง นี่ซื้อไปต่างประเทศปะเนี่ย
ผมพูดตอนไหน
ในรถอะ
เมื่อกี้
เออ
แล้วนี่มันเมื่อกี้ไหม
หิวข้าวซื้อกินตังค์มา
ตังอ่ะเอาเยอะ จัง
คิดคิดตังค์ครับพี่
ตังครับ ครับผม
ค่ะ ซื้อครบ ห้าสิบ บาท รับสแตมป์รักเมืองไทย กินเที่ยวทักรักเมืองไทย พบของดีทุกจังหวัดทั่วไทยที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ
ครับผม
มีสแตมป์ให้สะสมอีกแล้วเหรอฮะพี่
ค่ะ ครั้งนี้เป็นสแตมป์ของดีแต่ละจังหวัดที่ภาพในสแตมป์จะไม่เหมือนกันสักจังหวัด ส่วนจังหวัดชลบุรีเป็นประเพณีวิ่งควายค่ะ
โอ้จริงปะเนี่ยพี่แล้วสแตมป์นี่เอาไปทำอะไรครับ
สแตมป์หนึ่งดวงมีค่า หนึ่ง บาท ใช้แทนเงินสดได้ หรือสะสมเพื่อแลกของพรีเมียมตามจำนวนที่กำหนด มีกล่องปิกนิกทั่วไทย โต๊ะของดีทั่วไทย กระเป๋าเที่ยวไทย เก้าอี้เที่ยวไทย หรือจะทำบุญร่วมกับ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
รับสแตมป์เซเว่นด้วยนะคะ
พี่ท็อปประเพณีวิ่งควายนี่เขาวิ่งกันเมื่อไหร่พี่
ก็ถ้าตีพร้อมเมื่อไหร่เขาก็จัดงานมานั้นอ่ะ
เฮ้ยเขาไม่ใช่ควาย
รอรอรอ
โอ้
รอเล่นรอเล่นรอเล่นทุกปีก่อนออกพรรษาหนึ่งวัน
อืม
ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ด
อ๋อ
อ่าเขาจะจัดกันตอนนั้น
แต่พี่ท็อปผมอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงมีประเพณีวิ่งควายอ่ะ
หนึ่งเลย ทำขวัญควาย
ฮะ
อ่าตรงตรงหัวควายอ่ะระหว่างเขาอ่ะ
อ่า อ่า
ไม่ใช่
เออไม่ใช่นะ
เขาไม่ใช่แล้วก็สอง เพื่อให้ควายได้พักผ่อน หลังจากที่
อืม
ตรากตรำทำนามาก่อนทำมามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆจัดกีฬาสีให้ควายอ่ะ
อืม เออ แล้วพี่หายเหนื่อยหรือยัง สงสัยจะยังยังไม่ถึงเดือนสิบเอ็ดอะดิ
ตี้ครับ
ฮะ
อยากมีชีวิตอยู่ถึงเดือนสิบเอ็ดไหมฮะ
โอ้ยโหดตลอดเลยกับน้องกับนุ่งนี่เก่งจริงๆเลยนะแต่ผมอยากรู้ว่าทำไมประเพณีวิ่งควายถึงเป็นของดีของจังหวัดชลบุรีอะ
อ่ะอยากรู้
อยากรู้ฮะ
อยากรู้งั้นเบรกหน้าเราไป ก่อนที่เราจะไปพิพิธภัณฑ์สามมิติเนี่ยของพัทยาเราก็เปลี่ยนไปดู
ฮะ
ของดีประจำจังหวัดชลบุรีปะล่ะ
ไม่เปลี่ยนง่ายๆขนาดนี้เลยเหรอ
เออวิ่งควายไปดูเลยปะ
เอาไปก็ไป
ไปเลย
ได้เลยพี่ท็อปเดี๋ยวผมจะพาพี่ท็อปเนี่ยไปเยี่ยมเพื่อนๆแต่ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณอิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่นครับ
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา อิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่น